สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมาวิเคราะห์กราฟดัชนีแล้วก็น้องทองนะคะ เดี๋ยวเรามาดู DE40 ตัวแรกนะคะ วันนี้ก็เอาไว้เทรดในช่วงบ่าย2เนาะมาดูกันใน Time Frame Day กันก่อนเลย Day เมื่อวานปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงแต่ว่าแดง doji ในบริเวณแนวรับชุดนี้เนาะในอดีตก็ราคาเนี่ยพยายามลงมาทดสอบแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่หลุดแล้วก็มีแรงซื้อกลับเนาะโครงสร้าง Time Frame Day จริงๆ ถ้าดูภาพกว้างๆเนี่ยกราฟก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ แล้วเขาก็มาถึงแนวรับสำคัญแล้วด้วย ส่วน Time Frame H4 แน่นอนว่าถ้าไหลลงมาขนาดนี้นะคะ กราฟเป็นขาลงแล้วก็มาสร้างตัวนะคะ พักฐานสร้างกรอบพักฐานอยู่ในบริเวณแนวรับ แต่ทรงกราฟมันยังไม่ชัดนะคะ ทุกคนมันยังไม่ยก low ยก high เลย มันแค่พักตัวนะคะ ส่วนใน Time Frame H1 ค่ะ โครงสร้างก็เป็นขาลง ตอนนี้แอดมองว่ามัน sideway อยู่ในกรอบเนาะ ยังไม่เลือกทาง แต่ว่ากรณีที่ถ้าเกิดว่าเขาเลือกทาง อันนี้เขาติดแนวรับของ Time Frame Day เนาะ เดี๋ยวแอดจะขยับไอ้เส้นสีขาวขึ้นมา กรณีที่ถ้าน้องเบรกบริเวณสัก 2 3 6 5 2.7 เนี่ย แล้วยืนเหนือหรือว่าสร้าง demand เลยยิ่งดี ไม่หลุดเนาะ มีความต้องการซื้อนั่นเองนะคะ demand ก็คือความต้องการซื้อเนาะ ก็เดี๋ยวรอหาจังหวะเข้า buy นะคะ เพราะว่าราคามันติดแนวรับภาพใหญ่แต่ทีนี้ถ้าน้องหลุดเลยนะคะ เป็นแท่งเทียนสีแดงก็เด้ง sell ตามโครงสร้างราคาที่มันเป็นขาลงนะคะ แต่น้องยังไม่หลุดเนาะ ตรงนี้ก็ยังพักตัวอยู่ มันออกได้สองฝั่งนะทุกคน มันสามารถที่จะวิ่งขึ้นไปแล้วไปทำ false break ข้างบน แล้วก็หลุดเป็นแท่งเทียนสีแดงเป็นไปได้นะ แต่ทีนี้เราไม่รู้หรอกว่าน้องนี่จะออกฝั่งไหนก่อน รู้แต่ว่าถ้าแท่งเทียนเขาเฉลยไปในทิศทางฝั่งไหนที่มันยืนเหนือหรือเบรกแนวสำคัญนั้นๆที่เขาทิ้งร่องรอยเอาไว้ก็เล่นตามโครงสร้างราคากราฟที่มันเฉลยดีกว่านะคะ โอเค ก็อันเนี้ยอ่านมาจากภาพของ Time Frame Day เนาะที่มันเป็นแนวรับสำคัญ แต่ถ้าย้อนกลับไปใน Time Frame Month กับ Week อะกราฟมันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่เนาะ ส่วนแผน sell ค่ะ แผน sell ตามโครงสร้างราคากราฟที่เป็นขาลงใน Time Frame H1 ก็เดี๋ยวให้ราคากลับขึ้นมาทดสอบที่แนวเดิมเนาะ ในอดีตนี้ก็คือทิ้งร่องรอยไว้แบบโอ้โหหนาแน่นเลยนะคะ จากแนวรับกลายเป็นแนวต้าน จากแนวต้านกลายเป็นแนวรับสุดท้าย ตรงนี้มันก็ทิ้งร่องรอยเอาไว้ก็คือสร้าง supply zone อ่ะมีทั้ง supply มีทั้งแนวต้าน นั่นมองว่าตรงเนี้ยสวยนะคะ เขาก็ถ้าเขาวิ่งขึ้นมาเดี๋ยวรอเด้ง sell เนาะ ระหว่างทางนะคะ ด้วยความที่กราฟเนี่ยมันมีแรงขายลงมา แล้ว time frame day มันก็ปิดแดงลงมาเรื่อยๆ ถ้าเรา buy ขึ้นไปก็ถ้ามันเกิดพฤติกรรมการเด้งน้อยนะ เพราะว่ามันต้องผ่านแต่ละด่านไปเนี่ยมันจะมี supply ตรงนี้ไว้ก็ให้หาจังหวะเก็บสั้นๆก่อนนะคะ ให้หาจังหวะเก็บสั้นๆก่อนเนาะ แผน DE40 นะให้ไว้ 2 มุมมองแล้วกัน รอ sell ตรงนี้แล้วก็รอหาจังหวะ buy ขึ้นไป ทีนี้อย่างที่บอกว่าให้เฝ้าระวังนิดนึงเนาะ โครงสร้าง H4 กับ H1 เป็นขาลง ถ้าน้องปิดแดงก็เฉลยตามโครงสร้างราคาก็ หาจังหวะเด้ง sell แค่นั้นเองตามโครงสร้างราคา ถ้าเขาปิดแบบกลืนกินแนวบริเวณก่อนหน้านะคะ ก็เด้ง sell ให้โครงสร้างหรือว่าแท่งเทียนเฉลยชัดเจนนะ ถ้าดีเฉลยไม่ชัดเจนก็ปล่อยไปก่อนนะคะ ส่วน US 30 นะคะ อันนี้ก็ถ้าดูแค่ใน time frame H1 เนี่ยน้องเกิดพฤติกรรมการ sideway นะคะ ถ้า sideway ไม่เบรกไปไหนเนาะ ก็ตรงนี้แนวต้าน ตรงนี้แนวรับนะคะ ถ้าเขาวิ่งอยู่ในกรอบแล้วไม่สามารถที่จะเบรกขึ้นไปยืนตรงนี้ได้ก็ sell แนวต้าน buy แนวรับนั่นเอง แต่ทีเนี้ย ถ้าเกิดว่ากลับไปไล่โครงสร้างใน time frame day กราฟเนี่ยมันเป็นขาขึ้น ชุดนี้เนี่ยมันเป็น demand ที่ราคามันมา reject เมื่อวาน แล้วก็ดีดกลับตามโครงสร้างที่เป็นขาขึ้น ส่วนข้างบนเป็นแนวต้านเนาะอ่ะแนวรับกับแนวต้านใกล้กันน้องวิ่งไปไหนไม่ได้ก็เกิดการ sideway ถ้าเราเล่นตามโครงสร้างราคากราฟที่มันเป็นขาขึ้นจากภาพใหญ่เนี่ย ก็หาจังหวะเข้า buy เดี๋ยวแอดจะตีแนวรับให้เนาะ ตรงนี้ถ้าเกิดเบรกยืนเหนือนะคะ ทุกคนต้องมีแบบแรงซื้อกันนะ แรงซื้อแต่ว่าอย่าซื้อเยอะเกินไป เพราะถ้ามันจิ้มแล้วแบบขึ้นไปจิ้มแล้วไปโดน supply แล้วรูดกลับลงมากลัวว่ามันจะเป็น false break ตรงนี้มันจะมี supply น้อยๆอยู่ แอบซ่อนอยู่ใน time frame H1 เนาะ ให้น้องเนี่ยขึ้นไปยืนพอดีแบบยืนเป็นแท่ง doji เลยยิ่งดี มันบ่งบอกว่าถ้า doji ที่ยืนนะคะ แล้ว time frame เล็กเนี่ยเกิดพฤติกรรมการเบรกออกจากกรอบราคา อันนี้ follow buy เราจะได้ราคาที่สวย แต่ปรากฏว่าโหยืนแล้วไปยืนจิ้มแบบ supply zone แล้วเวลามันไปจิ้ม supply ของภาพ time frame H1 บางทีมันอาจจะแบบไหลกลับลงมากลายเป็น false break ทั้งนั้น ถ้าเราโดน stop loss กรณีที่เรา buy ตามโครงสร้างราคาที่เป็นขาขึ้นแล้ว false break เนาะก็ถ้าราคากลับลงมา false break แล้วแท่งเทียนลงมาปิด ตรงนี้ไม่สามารถยืนเหนือแนวนี้ได้ก็เด้ง sell ราคามันอาจจะกลับมาอยู่ในกรอบนะคะ เพราะว่าทิศทางของโครงสร้างราคาของ time frame 1 US30 นี่มัน sideway แต่ถ้าเล่นกราฟที่เป็นเทรนขาขึ้นก็รอ breakout บางโซน ต้องรอ breakout ก่อนนะ เราก็ follow จังหวะ breakout เลย บางโซน ถ้าเราไปรอ retest บางทีน้องอาจจะหลอกว่ามันมีแนวหลอกกันอยู่นะคะ มีแนวที่เราหลอกไว้อยู่อะทีนี้ US30 แอดมีมุมมองไว้ประมาณนี้เนาะ ส่วน US 100นะคะ US 100เมื่อวานปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวเนาะ โครงสร้างราคาใน time frame day กราฟก็เป็นขาขึ้นอยู่ แนวรับที่ราคาเนี่ย reject กลับแบบไม่หลุดเนาะ ก็คือแนวประมาณสัก 23281.9 นะใน time frame day ส่วน time frame H4 ค่ะ โครงสร้างราคาภาพใหญ่ๆเลยกว้าง ถ้านับมาตั้งแต่ข้างล่างก็จริงๆยังเป็นขาขึ้น อันนี้ก็เขาก็พยายามหลุดลงข้างล่างเนาะ ก็มีแรงซื้อกลับนะ อ้างอิงจากภาพ time frame day มากราฟเป็นขาขึ้นแหละ แนวรับที่เราจะรอหาจังหวะเล่นก็แนวที่มันตรงกับ time frame H4 คือด้วยความที่โครงสร้างมันเกิดพฤติกรรมการคลุมเครือเราต้องตีแนวใน time frame H4 นะ เพราะว่าพลังแนว H4 มันจะรับราคาไว้แล้วมันจะดึงกลับแรง ถ้าไปรอเล่นแบบว่าตี demand ใน time frame H1 บางทีมันใกล้กับแนวต้าน มันอาจจะเด้งน้อยนะคะทุกคน ถ้ามองแค่โครงสร้างใน time frame H1 เนี่ยกราฟตรงนี้ยกฐานมันเป็นขาขึ้น แต่มันดันขึ้นไปเจาะแนวต้านไง ตรงนี้มันเป็นแนวต้านสำคัญอยู่นะเนี่ย ถ้าไม่ไปไหน ถ้าราคาไม่ไปไหนเนาะ หรือไม่มีข่าวผลักดันวิ่ง มันจะวิ่งอยู่ในกรอบตรงนี้แน่ๆเลยเนี่ย sell ตรงนี้แล้วก็ buy ตรงนี้ ถ้ารอเล่นแบบสวยๆนะแอดมองว่า US 100เนี่ยโครงสร้างสวยกว่า US 30 แล้วก็ให้เขา breakout ขึ้นไปเลยตรงนี้ แต่ว่ามี supply นะ ถ้ามองจากโครงสร้างอ่ะมันแอดว่ามันดูง่ายกว่า US 30 เนาะ ให้ราคายืนเหนือตรงนี้นิดนึง ถ้ากรณีที่เขาไม่ลงมาแนวรับแนวตีนะ ก็เล่นจังหวะ breakout แต่ถ้าเขาลงมานี่สวยเลยตรงเนี้ย มันเป็นแนวรับเหนียวก็รอหาจังหวะเข้า buy นะคะ US 100 เดี๋ยวแอดให้ไว้ 2 แผนละกัน ราคามันบังคับให้เราตี 2 แผนแล้วก็ตี 2 แผนเนาะ เผื่อเหลือเผื่อขาดเนาะ โอเค ก็แนวนี้รอรับส่วนแนวนี้รอเบรกทิ้ง ถ้าไม่เบรกก็รอรับข้างล่าง แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเด้ง sell นะคะ ตรงนี้จะต้องมีสัญญาณการกลับตัว เพราะว่าแอดมองว่าแนวพวก demand ตรงนี้มันไม่ค่อยแข็งแรงหรอก มันไปใกล้อยู่แนวต้านไง มันอยู่ใกล้แนวต้านถึงแม้มันจะเป็นขาขึ้นต้องเบรกทิ้งก่อนนะมันถึงจะแข็งแรงนะคะ อ่ะน้องทองมาดูกันต่อ น้องทองก็เป็นขาขึ้นเนาะ เป็น new high เนาะ ราคาก็วิ่งขึ้นไปซะสูงเลย Time Frame Day เมื่อวานก็ปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวแบบมีแรงซื้อตลอดเลยอะ่ะ ส่วน Time Frame H4 กราฟเป็นขาขึ้น แนวรับที่เราจะรอเล่นนะคะ ก็แนวนี้เลยนะคะ ที่ราคาเนี่ยมันลงมาทดสอบแล้วก็reject กลับเนาะ ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้เสียเทรนอะไรนะทุกคน กราฟเป็นขาขึ้นก็หาจังหวะเข้า buy แค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าน้องขึ้นสูงเนาะยังไงมันก็มีโอกาสที่จะไหลลงมา แผน sell ก็ได้เช่นกันนะ sell สวนได้เช่นกัน แผน sell นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นไปแล้วไม่ผ่านชุดนี้นะคะ ตรงนี้ไม่ผ่านเนาะวัดระยะก่อนนะ ก็สามารถ sell เก็บสั้นๆได้นะ เพราะว่าเราก็เล่นได้สองฝั่ง ฝั่งไหนที่เรามองว่ามันเข้าเงื่อนไข checklist ก็เด้ง sell อันนี้ก็ time frame H1 เนี่ย กราฟเป็นขาขึ้นนะ ตอนนี้น้องก็แค่เสียเทรนขาขึ้นนิดหน่อยน้องย่อมาหาแนวรับไง ถ้าราคาวิ่งขึ้นไปแล้วเกิด price action เนาะ ให้มันกลืนกินเลย ถ้า time frame H1 หรือว่า H4 เกิด price action ซ้อนกันตรงนี้ ถ้าใครเทรดใน time frame H1 โดยดู price action ใน time frame H1 ก็รอ H1 จบ ส่วน H4 ก็อย่าลืมดูเช่นกันบางทีผ่านไป 1 ชั่วโมงอย่างเงี้ยน้องบอกเฮ้ยกลับตัวตรงนี้ก็อาจจะเป็นแท่งเทียนที่เราสามารถที่จะหาจุดเข้าทำกำไรได้เนาะถ้ามันเกิด price action นะคะสำหรับแผนเทรดดัชนีและน้องทองก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามแอดใน YouTube นะคะ หรือว่า Facebook นะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามแอดได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมีคอนเทนต์มีอะไรก็จะมาโพสต์ในนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ